ใผเจื้อพ่องว่าผมเป๋นคนดัง
เอาหรือยัง ติดหรือยัง
ยัง
เอาใส่
ยัง ต๋านี่ยังบ่ผ่อ เกลือมันติดหรือยัง เอาไปไก๋ เอาไปไก๋ๆ ฮะ
มาเลยครับ ไฟพร้อมนะครับ กระทะพร้อมนะครับ อันนี้จะเป๋นก๋านนะครับ รวนพริกแก๋งนะครับ กับป๋าครับ ลงหอมแดงไปเลยนะครับ ตามด้วยพริกแก๋งนะครับ ตี้เฮาเตรียมโขลกไว้นะครับ นี่นะครับ ผัดนะครับ หื้อมีกลิ่นหอมนะครับ บางบ้านนะครับ อาจจะทำบ่เหมือนกั๋นนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ อาจจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ ครับผม ใส่ป๋านะครับ ตี้เตรียมไว้นะครับ วันนี้นะครับ เซาะหาป๋าน้อยบ่มีนะครับ เซาะหากุ้งฝอยบ่มีนะครับ ผมก็เลยใจ๊ทางด้านของป๋านิลนะครับ ครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ ครับผม ระหว่างนี้นะครับ ก็รอนะครับ ต้มนะครับ หื้อป๋านะครับ สุกนะครับ เพื่อจะได้บ่คาวนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็คือใส่มะนาวนะครับ บีบมะนาวลงไปนะครับ น้ำมะนาวนะครับ พอป๋าสุกนะครับ ก็จะตักนะครับ ตักป๋าขึ้นมาพักนะครับ แล้วก็ทำก๋านต้มตูนนะครับ ไว้รอ ครับ ต่อไปนะครับ เป๋นก๋านต้มตูนนะครับ ใช้น้ำนะครับ ตี้ผัดป๋านะครับ ลงหม้อเลยครับ เทลงหม้อนะครับ ต่อด้วยนะครับ จะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ตี้เฮาเตรียมไว้นะครับ หลังจากเติมน้ำเปล่าแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแหมสักพักนะครับ หื้อมันเดือดนะครับ หลังจากน้ำเดือดนะครับ ใส่ตูนได้แล้วครับ น้ำเดือดนะครับ ใส่ตูนได้เลยนะครับ สำหรับตูนนะครับ ตี้เฮาล้างนะครับ เตรียมไว้นะครับ เฮาก็บีบน้ำออกนะครับ บีบน้ำออกหื้อหมดนะครับ แล้วก็นำลงไปใส่หม้อได้เลยนะครับ ครับผม ต่อไปก็คือก๋านปรุงรสนะครับ พอตูนสุกได้ตี้นะครับ นี่คือรสดีนะครับ รสดีใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ชูรสนะครับ นี่นะครับ ผงนัวหรือว่าชูรสนะครับ แป้งหวานบ้านเฮานะครับ คนๆ นะครับ ให้เข้ากั๋นนะครับ แล้วก็ชิมดูนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ สำหรับรสชาตินะครับ บางคนก็ชอบเปรี้ยวนะครับ แก๋งตูนนี่ต้องออกเปรี้ยวน้อยๆ นะครับ ครับผม ต่อไปเลยนะครับ ป๋านะครับ ก่อนหน้านะครับ ตี้เฮารวนไว้นะครับ เฮาต้องเอามาใส่แยกไว้อี้นะครับ ก็มันนี่ป๋าจะเละนะครับ นะครับ ครับ ตบท้ายด้วยนะครับ ใบโหระพานะครับ ทำเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ และก็กลิ่นหอมนะครับ ไปสามบ้านห้าบ้านนะครับ ตลบอบอวลนะครับ ครับผม ลืมไปเลยนะครับ สำหรับงานนี่นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ นี่ เดือดบุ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 ดเลยครับเนอะ ครับผม สำหรับหม้อนี้นะครับ ก็ใช้เวลาการกินก็อยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ
ภายในครอบครัวกิน 2 เดือนเลยเนี่ย ว่าหม้อไป
โอเคครับผม เอาแล้ว บ่าเดี่ยวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะ กว่าจะได้กิ๋นนี่มันบ่ใจ้เรื่องง่ายเนอะ
แม่น
แล้วคุณฮู้ก่อคือเมนูหยัง เมนูนี่ อ๋อ เมนูนี่เมนูหยังครับ
แก๋งตูน
บ่ใจ้แล้วผิด
บ่ใจ้
ผิด ผิด
บ่ใจ้หยัง แก๋งตูนนี่มันของเจียงใหม่
อันนี้มันฮู้ละว่ามันเป๋นของเจียงใหม่ เป๋นของกิ๋นเจียงใหม่ แต่จื้ออะ บ่าเดี่ยวนี้จะเปลี่ยนละ
เปลี่ยน
บ่าเดี่ยวเนี่ย บ่ใจ้แก๋งตูน
เนี่ย
แก๋งนักร้องดัง
ฮะ บ่ฮู้
แก๋งพี่ตูน
อ๋อ พี่ตูน
ต้องอู้ม่วนๆ อู้ชัดๆ เนี่ย แก๋งพี่ตูนเนอะ เอาหรือยัง พร้อมที่จะบันเทิงกันหรือยัง
เอาแล้ว
เอา มา ยอก
แก๋งพี่ตูน
เออ เอาเลย
เอาเลย ใช้ยอก ยอกก่อน
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
บ่ฮ้อนบ่เฮ้ย
บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน
ฮ้อน
กิ๋นตูนนะ
อันนี้บ่ฮ้อน ใผว่าฮ้อน ว่า ใผได้กิ๋นนี่สุดยอดนะ แก๋งตูน
อู้บ่ได้เนอะ
อันนี้แก๋งนักร้องชื่อดัง
ถ้วยนี่นะ
น้องตูน
มอก 3,000 นี่นะ ฮะ ก็ถึงจะขายเนอะ ถ้ามีคนมาซื้อนะ มาขอซื้อนะ เป๋นไงรสชาติ
ฮะ
รสชาติเป๋นไง กลิ่นไอของคนบ้านๆ คนเมืองอย่างเฮาเนี่ย เป๋นไงบ้าง
โอเค
รสชาตินะ
โอเค
เนาะ สุดยอด หอม
หอม
หอมมะนาวเนาะ
แม่น
สุดยอดเลย
หอมมะนาว ใบโหระพา ต้นหอมผักชีอะ มันหอมเนี่ย
มา มาเนอะครับ
มันลำ
พ่อแม่พี่น้อง มากิ๋นข้าวด้วยกั๋น
ธรรมดานะ มันกรอบเลย กรอบ อร่อย นี่ ต้องเอาจ๊อน
ลำครับ
ต้องเอาจ๊อนกะลอกอีก มันกะตูนเหรอ ต้องกะลอกอีก
เออ อย่างตูนลำ ตูนลำ หวดกับป๋าบ่ะ
เออ ห้ามมากอะ
เนี่ยเปิ้นถึงอู้เหรอ คนเฒ่าสมัยก่อนเปิ้นถึงอู้
ตุ๊กเต๊าต๋าย
บ่ใจ้ตุ๊กเต๊าต๋าย กิ๋นป๋าเนี่ย มันหลวก มันฉลาด
แล้วมันเอามาหื้อเฮากิ๋นนี่หยัง
อะหยัง
เนี่ย ป๋าเนี่ย เอามาหื้อเฮากิ๋นนี่หยัง